สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบอีกแล้วนะครับผมกับผมภูมินะครับ วันนี้จะนำข้อมูลดีๆมาแนะนำกับเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ท่านผู้ชมทางที่อยู่ทางบ้านนะครับผมก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับผม ก็เคยพูดกันไปแล้วเนาะกับสินค้าถังเก็บน้ำ dos วันนี้เราจะมาแนะนำอีกรุ่นหนึ่งไม่ใช่อีกรุ่นหนึ่งรุ่นเดียวกัน แต่มันจะมีสองสี ซึ่งมันจะแตกต่างกันนะครับครั้งก่อนเราจะแนะนำเป็นตัวนี้เนาะสีเป็นสีครีมทองตัวนี้ วันนี้จะมาแนะนำตัวนี้เป็นสีเทา สำหรับตัวนี้ชื่อรุ่นก็คือถังเก็บน้ำ dos PARADISE Nano นะครับ ตัวนี้ ข้อดีของเขามันเป็นยังไงเราจะอธิบายให้ฟังนะครับ เริ่มต้นก็คือหนึ่งมันจะผลิตแบบ เวียนเป็นนวัตกรรมใหม่ Duraflex ก็คือมันจะยืดหยุ่นทนทาน มากกว่าตัวอื่นประมาณ 50 เท่านะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา ลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ ระบบ ท่อจะเป็นท่อเดินข้างในนะครับ จะเป็นท่อ PPR เดินข้างใน เวลาติดตั้งมันก็จะดู เรียบเนียนสวยนะครับผม แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็น ลิขสิทธิ์ของเขาก็คือฝาถัง จะไม่เห็นเนาะมันอยู่ข้างบนฝาถังมันจะเป็นแบบ pop up pop up ก็คือกรณีเวลาลูกลอยมันไม่ทำงาน น้ำมันจะสามารถล้นออกได้ ซึ่งจะแตกต่างกับ รุ่นอื่น ยี่ห้ออื่นเนาะไม่ระบุ แล้วก็ข้อต่อ ของถังนะครับทางน้ำเข้าน้ำออก จะเป็นแบบ เกลียวทองเหลือง อายุการใช้งานก็จะสูงก็จะหมดปัญหาเรื่องการ รั่วซึมนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้ที่ว่ามันจะแตกต่างกับตัวนั้น หนึ่งก็คือสีเนาะแตกต่างกันแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีเทคโนโลยีที่ว่าเสริมเข้ามาก็คือจะเป็นแบบ Silver Combat ก็คือเป็นตัวยับยั้ง แบคทีเรีย มันจะมีสารเคลือบอยู่ภายในตัวถัง สามารถยับยั้งแบคทีเรียได้ถึง 99.99% อันนี้ผ่านการ ทดสอบจากสมาคมเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยมาแล้วนะครับ บางคน จะคิดว่าถังของเราเนี่ย ทำไมต้องเป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้ขนาดนั้นขนาดนี้ มันจะมีวิธีเลือก เดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆให้ฟังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจของลูกค้านะครับ ถังในแต่ละรุ่น มันจะมีข้อแตกต่างกัน แล้วก็ เหมาะที่ว่าหนึ่งในการเลือกมันมีหลายสี ลูกค้าอาจจะมองว่าสีนั้นสีนี้สวยเหมาะกับบ้าน อาจจะคิดง่ายๆแบบนี้ครับแต่ว่าจริงๆแล้วแต่ละรุ่นของถังนี้มันจะมีข้อดีอย่างตัวนี้ยับยั้งแบคทีเรีย การตะไคร่น้ำ 100% แสงป้องกันแสงส่องผ่านได้ถึงแสง UV 20% ครับผม ตัวนี้ ขนาดของถังที่เหมาะสมนะครับสำหรับลูกค้าที่บางท่านยังไม่รู้ว่าจะบ้านเราคนอยู่ประมาณเท่านี้ควรจะใช้ถังประมาณรุ่นไหน ครับค่าเฉลี่ยของคนในการใช้น้ำต่อวันก็จะอยู่ที่ประมาณ200 ลิตรต่อวัน สมมติ เราอยู่กันครอบครัวเนาะพ่อแม่ลูก4 คน 4 คนก็เฉลี่ยประมาณ800 ลิตรต่อวัน แต่ อย่าลืมนะครับเราต้องเผื่อ อะไรเผื่อกรณีน้ำไม่ไหลอย่างน้อยสักวันหนึ่งหรือ2 วันเราคูณ2ไปนะครับ จากปกติ800 ลิตร ก็จะเพิ่มเป็นประมาณ 1,800 ลิตร แต่ถังของเรารุ่นนี้ มันจะมีขนาด เริ่มต้น ขนาดอยู่ที่500 ลิตร700 1,000 แล้วก็ 2,000 พิเศษอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้ครับ มันสามารถ เข้าช่องประตูได้ก็คือขนาด700ถึง500 กับ 700 ลิตร เวลาสมมติบ้านเราเสร็จแล้วเนาะพื้นที่เราอาจจะ เข้าด้านหลังไม่ได้บ้านหลังอื่นปิดกั้นไม่สามารถเอาถังเข้าผ่านไปได้ ตัวนี้ ความกว้างมันจะอยู่ที่69 เซน ซึ่งประตูของเราปกติถ้าเป็นประตูห้องน้ำทั่วไปมาตรฐานมันจะอยู่ที่ประมาณ70 เซนหรือ 80 เซนตัวนี้เราสามารถ ยกผ่านเข้าประตูได้อันนี้คือข้อดีของเขา
ว้าว
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อ๋อลืมตัวนี้ นี่ครับ ลูกค้าซื้อถังจะมีแถมลูกลอยไปในตัวให้ด้วย ลูกค้าจะเห็นเนาะมีปั๊มด้วยอันนี้เราจะทำเป็นตัวอย่างในกรณีติดตั้ง ซึ่ง อันนี้เราอาจจะดูเกะกะไหมอาจจะดูเกะกะ ครั้งหน้านะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปจะมีอะไรพิเศษอาจจะเห็นคร่าวๆแล้วเนาะ ตัวนี้ ทำไมถังมาอยู่ทำไมปั๊มถึงมาอยู่ข้างบนถัง อันนี้เอาไว้ EP หน้านะครับครั้งหน้าฝากติดตามด้วยนะครับผมว่า ทำไมอย่างนี้กับอย่างแบบนี้มันแตกต่างกันยังไงมันมีข้อดีอะไรยังไง ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าคงจะ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับลูกค้าที่กำลังเลือกชมเลือกกำลังจะตัดสินใจว่าจะเลือกถังแบบไหนเข้าไปใช้ในบ้านนะครับผม ก็สามารถ เข้ามาชมหรือผ่านช่องทางต่างๆของทางเพจทางร้านไทยพิพัฒน์สาขา มะลิวัลย์ด้วยนะครับผมครั้งหน้าค่อยมาดูตัวไฮไลท์ตัวนี้อีกทีครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ